เมื่อก่อนเราลำบากมาก
ครับพี่
ก่อนเล่นพระนะ เคยแบบทำมาหมดนะทำงานโต๊ะสนุก
อืม
เป็นบอยเป็นร้านเก็บของเก่าที่เศษเหล็กอะไรเงี้ยเคยไปทำมาหมดละ
อืม โอ้โห
โต๊ะจีนก็เคยไปทำ
ครับพี่
ยังเคยไปกินอาหารเหลือๆบนโต๊ะจีนเลย
ใช่เหรอพี่
พี่โทนมาผ่านมาดูปุ๊บ มาดูล็อกเก็ตเนี่ย
ครับพี่
แล้วก็เขาก็กลับไปแล้วแกไปฝัน ฝันว่าหลวงพ่อให้มาซื้อองค์นี้แหละที่ร้านผมเนี่ย
อ่า รอ
แกก็เลย
สวัสดีครับเบนซ์เทอดไทนะครับตามที่สัญญาไว้ใน อี พี ที่แล้วนะครับว่าผมจะพามารู้จักประวัติของพี่แจ็คศรีรองเมืองนะครับตอนนี้นะครับผมกำลังเดินทางไปที่พันทิพย์งามวงวานนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับไปรู้จักประวัติของพี่แจ็คศรีรองเมืองไปพร้อมๆกันและไปเจอที่ร้านไตรลักษณ์พระเครื่องครับชั้นสามพันทิพย์งามวงวานไปครับผม สวัสดีครับเบนซ์เทอดไทนะครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ร้านไตรลักษณ์พระเครื่องนะครับที่พันทิพย์งามวงวานชั้นสามจะพามารู้ประวัตินะฮะของพี่แจ็คศรีรองเมืองนะครับว่ากว่าจะมาเป็นพี่แจ็คศรีรองเมืองเนี่ย แกพบเจออะไรมาบ้างนะครับเพราะอะไรทุกวันนี้แกถึงได้ขึ้นชื่อว่าเบอร์ต้นๆของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับเดี๋ยวเราไปชมไปพูดคุยกับพี่แจ็คกันเลยครับ พี่แจ็คสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับเบนซ์สวัสดีครับ
เล่าประวัติคร่าวๆนะครับกว่าจะมาเป็นพี่ในวัยเด็ก
อ๋อได้ได้ได้
ให้ให้พี่เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ฟังหน่อยพี่
ได้ได้ครับชีวิตในวัยเด็กของผมก็ปกติเหมือนเด็กผู้ชายทั่วไปเที่ยวเล่นสนุกสนานอะไรก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ เรียนหลายที่นะตอนเด็กก็เกเรนิดหน่อยเรียนหลายที่จบหลายสถาบันน่ะกว่าจะจบ
ครับพี่
จบกศนม
<laughs> ครับ
หกแล้วสุดท้ายก็ไปต่อราชภัฏลำปาง ได้ได้เกียรตินิยมอันดับสองนะ
อ่า โอ้โห
นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนที่ผมมาเล่นพระ
อ๋อแล้วเพราะอะไรคือจุดเปลี่ยนถึงมาเล่นพระพี่
อ่ามีอยู่ครั้งที่ผมเรียนผมไม่เรียนกับเด็กนะผมบอกก่อนผมอายุแบบตอนนั้นน่ะ เป็น
เป็นรุ่นพี่เขาอ่าเหมือนเราจำชั้นมา
อ่าแต่ไปเรียนใช่สำชั้นมาหลายที่
<laughs> ครับเด็กซิ่วเด็กซิ่ว
ใช่เด็กซิ่วเออเขาเรียกเด็กซิ่วนั่นแหละ
<laughs> ครับพี่ครับผม
แล้วอาจารย์ท่านหนึ่ง
ครับพี่
เขาให้เราพระไปขายในตลาดพระนึกออกไหม
อ๋อครับพี่
เขาบอกว่าอาจารย์เอาแค่ห้าร้อยแจ็คจะขายได้เท่าไหร่ก็ไป เรารู้สึกจะขายไปพันหรือพันห้าแหละ
อ่ะ เอ้ากำไรพันหนึ่งแล้ว
นั่นประมาณนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเงินทำไมหาง่ายเราก็เลยศึกษาพระเพราะเมื่อก่อนเราลำบากมาก
อืม ใช่ ครับพี่
ก่อนเล่นพระนะเคยแบบทำมาหมดนะทำงานโต๊ะสนุก
อืม
เป็นบอยเป็นร้านเก็บของเก่าที่เศษเหล็กอะไรเงี้ยเคยไปทำมาหมดละ
อืม โอ้โห
โต๊ะจีนก็เคยไปทำ
ครับพี่
ยังเคยไปกินอาหารเหลือๆบนโต๊ะจีนเลยท
ใช่เหรอพี่
ี่เขาเก็บหมดแล้วนะ
โอ้โหเหลือเชื่อนะเพื่อน
จริงๆแล้วไม่มีจริง แล้วก็ พอรู้ว่าเฮ้ยมาเล่นพระแล้วเงินหาง่ายเราก็เลยตอนนั้นก็เริ่มศึกษาเลยไปหาพระบ้านเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทำเป็นอาชีพนะหาพระบ้านเพื่อนจะไปเที่ยวเล่นกันนะได้แต่เงินมาก็เที่ยวก็ได้มา
ๆครับพี่ หาแล้วก็ไปหยิบมาขายหาเงินเที่ยว
พอเอ้ยพอถึงจุดหนึ่งเราว่าเงินมันหาใช้ได้ละ ก็เลยศึกษาไปขอความรู้จากคนเฒ่าคนแก่แถวบ้านไปสนามพระไปเข้าตลาดพระทุกวันเลย
อืม
แล้วก็เลยเปิดหนังสืออะไรเงี้ยศึกษามาเรื่อย
อันนี้คือจุดเริ่มต้นของพี่แจ็คศรีรองเมืองเลย
ใช่ ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มาจุดเปลี่ยนที่จะเล่นหลวงพ่อเกษมก็คือตอนที่เมื่อก่อนเรา จะนั่งรถทัวร์จากลำปางประมาณวันอังคารอ่ะค่ำๆมาถึงที่ ฟิวเจอร์ประมาณตีสามตีสี่แล้วก็นั่งรถต่อไปขายที่ตลาดไทยนรงค์
อืม
ตลาดไทยนรงค์นี่สะพานใหม่อ่ะ
อ๋อครับพี่
เนี่ยอันนี้คือจุดเกิดของเซียนหลายคนนะที่นั่นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไป ถึงตีสี่ตีห้าก็เอาไปพระไปวางขายตอนนั้นความรู้ก็ยังไม่มี
อือฮึ
คือเหมือนนั่นใส่ครูพักรักจำเข้ามาน่ะ
ใช่ครับ
หยิบจากทางบ้านมาขายมั่ง อ่าหิ้วคือว่าไทเกอร์ไทเกอร์ของพวกผู้ใหญ่แถวลำปางมา
ไทเกอร์ ใช่ใช่เขาเรียกไทเกอร์
แต่เราไม่เคยโกงใครนะไม่เคยบิดไม่เคย
ถูกต้องครับพี่
ถ้าขายได้เขาเราก็ไปบวกกำไรของเราเองเขาจะเอาถ้าขายไม่ได้ก็เอาไปคืนสมัยก่อนมันไม่มีนี่ไง
ครับ อ่า โซเชียลใช่ใช่ยังไม่มีโซเชียลใช่ครับ
ไลน์อะไรยังไม่เยอะยังไม่ไม่เยอะใช่การเน้นต้องมาขายจริงประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็ พอมีอยู่พี่คนหนึ่งมั้งที่ในในกรุงเทพเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยคนลำปางทำไมไม่เล่นหลวงพ่อเกษม
อ่า
มันก็ทำเออผมก็กลับไปคิดเออเราถ้าเราเล่นหลวงพ่อเกษมเนี่ยเรามีโอกาสได้เห็นพระแท้เยอะเพราะว่าเราอยู่ในลำปางไง
ทั้งๆที่ตอนนั้นหลวงพ่อเกษมนี่ยังไม่มีราคาใช่ไหมพี่
ขอคนดู ก็พอมีนะในระดับเมื่อก่อนแพงมากนะ
พอมีราคา อ๋อเมื่อก่อนหลวงพ่อเกษมแพงกว่าปัจจุบันนี้นะฮะ
แพง ไม่ไม่แพงแล้วก็มาเบาลงแล้วตอนนี้แพงกว่าสมัยโบราณละ
อ๋อ
ก่อนเขาเล่นแพงพอๆหลวงปู่ทิมอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
สมัยก่อน
โอ้นี่เบนเพิ่งเพิ่งทราบนะครับพี่
ใช่แล้วก็มาหยุดไปพักหนึ่งช่วงปีสี่สิบน่ะ
อ่า
ช่วงฟองสบู่แตกอะไรพระก็เงียบๆไปแล้วก็มามายุคนี้แหละหลวงพ่อเกษมแพงที่สุดละ
อืม ผมบอกให้ยุคนี้นะพ่อเกษมกลับมานะหนึ่งในนั้นเพราะพี่แจ็คศรีรองเมือง
โอ้โห
ผมมั่นใจ
ครับขอบคุณหลายๆคนด้วยผมว่าหลายๆคนคนเก่งๆเยอะสายหลวงพ่อเกษมด้วยเพราะว่าไปในทิศทางเดียวกันไม่ไม่ทะเลาะกันไม่อะไร
หลายๆคนใช่ ใช่
เราเป็นพระที่เข้าใจง่ายหลวงพ่อเกษมอ่ะ
และเป็นว่าหลวงพ่อเกษมเนี่ย สายตรงกล้าซื้อด้วย
ใช่ใช่เขาซื้อใช่ใช่กล้ากล้าเบียด
กล้าซื้อเบียด ใช่ถ้าสายตรงกล้าเบียดเนี่ยราคาพุ่งแน่นอน
ใช่ครับ
ในความคิดเบน ครับพี่แจ็คแล้วพี่แจ็คเนี่ยเริ่มต้นในจุดไหนถึงมาเป็นแบบเบอร์หนึ่งหรือเบอร์ต้นๆของพ่อเกษมในวันนี้พี่
คือในตอนนั้นน่ะผมผมศึกษาทุกอย่างดูทุกรายละเอียดผมทำซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมานะ
เกี่ยวกับพระหลวงพ่อเกษม
หลวงพ่อเกษมใช่เพราะว่ามันใกล้บ้านเราหนังสือ
อ่า
ผมไม่รู้ผมก็กล้าไปถามถามคนอื่นคนที่เป็น ยอมไปเป็น
คนพื้นที่มีเยอะอ่า
ยอมไปเป็นลูกน้องเขาเพราะผมผมกล้าผมไม่อายถามความรู้ถามคนนั้นคนนี้แล้วก็เอามาวิเคราะห์เองแล้วก็อ่านหนังสือ เปิดอินเทอร์เน็ตผมทำทุกอย่าง
อืม
ซ้อมดูฝึกฝนบ่อยๆแล้วก็ซื้อขายบ่อยๆที่สำคัญผมว่าซื้อขายบ่อยเนี่ย
อืม ซื้อขายบ่อย
ทำให้เราแม่น
ใช่แต่เป็นว่าต้องซื่อตรงด้วยนะพี่
ประมาณนั้น ใช่ใช่ถ้าเราเล่นซื่อตรงอ่ะอยู่ได้นานวงการพระ
คือถ้าเราเล่นพระแท้เนี่ยเราไม่หลอกขายพระเก๊เนี่ยผมว่า
ใช่ใช่อยู่ได้นาน
อยู่ได้นาน
ใช่
และกินได้ยาวๆตลอดชีวิต
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้พระเก๊อะไรเนี่ยมันตรวจสอบกันง่ายสมัยเนี้ยมันไม่เหมือนสมัยโบราณนะเดี๋ยวนี้เล่นพระแท้ดีที่สุด
ถูกต้องพี่นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคิดดูนะครับจากพี่แจ็คนะฮะเป็นเด็กเกเรนะพี่นะ
ใช่นิดหน่อยครับ
เป็นเด็กเกเรนิดหน่อยนะครับทำมาทุกอย่างนะครับเขาบอกพี่แจ็คเล่าให้ผมฟังเมื่อกี้คือเก็บขยะเก็บของเก่า
ใช่ร้านเก่าของเก่าผมเคยไปทำ
เป็นเด็กโต๊ะจีนเวลามีของกินเหลือเนี่ยพี่แจ็คก็ไปหยิบมากินเพราะความหิว
เออ เคยกินเป็น ใช่ไม่มีไม่มีด้วย
นะพี่แต่ แต่ปัจจุบันนี้นะฮะ พี่แจ็คเนี่ยหลักร้อยล้านนะ
โอ้โห
หลักร้อยล้านนะฮะพระพระเครื่องที่พี่แจ็คสะสมเนี่ยผมว่าหลายร้อยล้านนะพี่เพื่อนๆคิดดูระยะเวลากี่ปีที่ประมาณสิบกว่าปีมั้ย
ไม่ สิบกว่าปีผมเล่นพระจริงๆประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ขนลุก ขนลุกนะพี่เหลือเชื่อนะฮะวงการนี้เป็นวงการมหัศจรรย์เหลือเชื่อว่าจากเด็กไม่มีอะไรเลยพี่เด็กนักเรียนเกเรทั่วไปอาจารย์ให้พระมาขายห้าร้อยเอาห้าร้อยพี่แจ็คไปขายพันห้า
ใช่ ใช่ครับ ครับ พันถึงพันห้าเนี่ยแหละประมาณนั้นครับ
กำไร หนึ่งพัน บาทดีใจ
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่ปัจจุบันนี้พี่แจ็คมีพระเก็บสะสมนะฮะของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะหลักหลายร้อยล้าน นะครับเพื่อนๆฟังไว้เป็นตัวอย่างนะครับ
ครับ
นะครับนี่คือตัวอย่างที่ดี
ครับ
นะครับพี่แจ็คและเดี๋ยวเบนซ์ขออนุญาตชมพระหลวงพ่อเกษม
อ๋อได้ได้เลยครับได้เลยครับ
นะครับแล้วก็แนะนำเพื่อนๆ เอฟ ซี ว่า บางเผื่อบางคนเพื่อนๆ เอฟ ซี ไม่มีกำลังคิดว่าพระหลวงพ่อเกษมมีแต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน
อ๋อได้ได้ได้ ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเราแนะนำพระหลักพันหลักร้อย
ได้ได้ได้
ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ว่าเอ้ยรุ่นนี้
เดี๋ยวให้ดูชุดใหญ่เลยก็ได้ได้ได้เลยครับได้เลยครับ
อ่าให้ดูชุดใหญ่เลยว่ารุ่นนี้นะ
ได้ครับ
น่าใช้พุทธ อะไรนะเขาเรียกว่า
หลักร้อย
พระหลักพันหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านอ่า
อ๋อหลักพันอ่าพุทธคุณหลักล้านอ๋อได้ได้ครับ
นะครับพี่ยังไงรบกวนหน่อย
ได้ครับ
โอเคครับ นะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับพี่แจ็คหยิบพระเครื่องนะครับของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับมาบางส่วนนะครับลายตาหมดเลยนะบางรุ่นเนี่ยผมก็รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะเพราะว่าพระหลวงพ่อเกษมเนี่ยออกหลายรุ่นนะพี่
ใช่ใช่ครับเยอะมาก
ออกหลายรุ่นคือถ้าเราไม่ใช่สายตรงจริงๆเนี่ยจะไม่ค่อยทราบ นะครับ พี่แจ็คพระเครื่องที่สร้างชื่อเนี่ยของหลวงพ่อเกษมเขมโกเนี่ย ที่สร้างชื่อเสียงว่าหลวงพ่อเนี่ย คือใครใครนึกถึงพ่อเกษมต้องใช้พระรุ่นเนี้ย
อ๋อนี่เลยนี่ต้อง
อ่าคือรุ่นไหน
นี่เหรียญระฆังปีสองพันห้าร้อยสิบหกนี่
โอ้โห
สร้างชื่อให้หลวงพ่อเกษมเพราะว่าหลวงพ่อเกษมบอกว่าเหรียญเล่มนี้ ใช้ใช้ดี ประมาณเนี้ยครับแล้วก็มีประสบการณ์เดือนตุลา
อืม เขาบอกว่าถ้าคล้องระฆังเนี่ยทำอะไรก็ดัง
ใช่
<laughs> แต่จะดังในชื่อดีหรือชื่อไม่ดีอยู่อยู่ที่ตัวตัวคนใช่ไหมพี่และอย่างอย่างระฆังเนี่ยเล่นหาอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
ดังดังครับดังครับ อ่าอ่าคืออย่างนี้มันมีอยู่ห้าบล็อกนะระฆังก็ตั้งแต่สองหมื่นถึงสามสี่หมื่นแล้วแต่สภาพความสวยเนื้อเนื้อทองแดงนะ
อือฮึ ครับพี่
มีมีอยู่สองเนื้อนะมีเนื้อเงินกับเนื้อทองแดงเนื้อเงินตอนนี้ก็แตะแตะล้านละ
อืม เนื้อเงินแต่แต่ล้านเลยเหรอพี่
ใช่ใช่
และไอเนี่ยพี่กองพันลำปาง
อันนี้อันนี้อันนี้อันดับอันดับหนึ่งของหลวงพ่อเกษมเก็บ
อ๋อคือกองพันลำปาง
นี่คือ number one ไม่มีรุ่นไหนแพงกว่านี้ละ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเป็นทองคำนี่ สิบกว่าล้าน
สิบกว่าล้าน
ไม่รู้จะมีคนขายหรือเปล่านะ
มันมีกี่เหรียญพี่สร้างกี่เหรียญ
สิบสามเหรียญครับ
สร้างสิบสามเหรียญ
ใช่ใช่
ราคาสิบกว่าล้านแต่ไม่รู้เขาจะขายกันหรือเปล่าเจ้าของ
ของพี่โทนตอนนี้ขยับหนีไปยี่สิบกว่าล้านละของพี่โทนนี่สวยหนึ่งสวยไหมเลย
พี่โทนมีเหรียญหนึ่ง แล้วก็ของพี่แจ็คมีอยู่เหรียญหนึ่ง
อันนี้ขายไปตั้งแต่หกล้านกว่าแล้วครับ
<laughs> พี่แจ็คบอกตอนนั้นหิว
โอ้ ไม่ตอนนั้นก็แบบเราก็ทุนน้อยอ่ะเออแต่เคยได้ครอบครองเนี่ยอันเนี้ยที่ผมได้เคยเป็นเจ้าของเบอร์ห้า
ใช่ครับพี่ อ๋อโหพี่และแต่แต่ตอนเนี้ยคือมีแต่สิบกว่าล้านไม่รู้เขาจะขายกันหรือเปล่า
ไม่รู้เขาจะขายหรือเปล่าไม่รู้นะ
และไอเหรียญที่เหลือนอกจากพี่โทนแล้วไปอยู่ที่ใครพี่อยู่ที่มือเก็บเหรอ
ใช่ส่วนมากคนเก็บทั้งนั้นเลย
คนเก็บทั้งนั้นเลยพี่
แทบไม่เคยได้เห็นเลย
โอ้โหน้องขออนุญาตส่องเลยนะพี่
ได้ครับเชิญเลยครับ
นะฮะ กองพันลำปางนี่คือ number one
ใช่ใช่ครับ
เออพี่ได้เห็นเขาบอกว่ามีรุ่นไหนนะที่เนื้อนวะแพงกว่าเนื้อเงิน
อันนี้แหละเนี่ยแหละ
กองพันลำปางใช่ไหม
มีกองพันลำปางอ่าแตงโม
อ่าครับ อ่า
อ่ากองพันสองอะไรอย่างเงี้ย
กองพันลำปางแตงโมกองพันสองที่เนื้อนวะแพงกว่าเนื้อเงิน
แพงกว่าใช่เพราะว่าจำนวนสร้างน้อยกว่าอย่างกองพันหนึ่งเจ็ดเนี่ยนวะ
อ๋อ
อ่าสร้างสองร้อยเหรียญ
ครับพี่
เนื้อเงินสร้างสามร้อยเหรียญ
อ๋อนี่คือเหตุผลว่าทำไมนวะถึงแพงกว่าเนื้อเงิน
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ซึ่งเป็นเกจิท่านอื่นเนี่ยส่วนใหญ่เนื้อเงินเนี่ย
ใช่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 
คือแพงที่สุด ใช่ไหมครับพี่แล้ว เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ถามเนี่ยบางคนเนี่ยทุนทรัพย์ไม่ค่อยเยอะพี่แต่อยากได้หลวงพ่อเกษมเขมโกมาไว้บูชามาไว้ห้อย
อืม อืม
พี่แจ็คมี รุ่นไหนที่แนะนำที่พอจับต้องได้ไหม
อ๋อนี่นี่ก็
ให้เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี
นี่เหรียญกิ่งไผ่เนี่ยยังหลักพันต้นๆเนี่ยทองแดงนะเนี่ยประสบการณ์สุดยอดเลย
อ๋อ นี่ กิ่งไผ่นะฮะเล่นหาอยู่ประมาณสองสามพันบาทนะพี่
ใช่ใช่แล้วเนื้อเงินก็สามสี่หมื่น
สวยๆสองสามพันบาทเนื้อเงินสามสี่หมื่นบาท
อันนี้เป็นล้านนะทองคำมี
เนื้อทองคำเป็นล้าน
ใช่
โอ้โหพี่ขอผมส่อง
เจ็ดสิบสองเหรียญสร้างเจ็ดสิบสองเหรียญ
ขอส่องเป็นบุญตาหน่อย
ใช่
แต่แปลกนะหลวงพ่อเกษมเนี่ยเนื้อทองคำสร้างน้อยมาก
ใช่ใช่
อย่างเกจิอื่นเนื้อทองคำยังสร้างหลักหลายสิบนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่หลวงพ่อเกษมนี่ถือว่าสร้างน้อยมาก
ใช่ครับ แล้วก็มีพวกอ่า มทบอะไรเงี้ยเนี่ยประสบการณ์ดีมทบเจ็ดเนี่ยเนี่ย
มทบประสบการณ์ดีนะพี่ผมเคยได้ยิน
ใช่ ท่านมีนักการเมืองที่ลำปางอ่ะเอารถไป
อ่าครับพี่
ล้มไปอะไรอะรถพังยับเลยไม่เป็นไรเลยแขวนรุ่นเนี้ย
อืม เหรอ
ใช่ครับ
โ
แล้วก็ ผมก็เคยเจอกับตัวผม ตอนนั้นผมขับรถหลับในที่เถินผมอุ้ย
ครับพี่
ผมยกมือไหว้เลยโอ้หลับในไปตั้งนานอ่ะดีไม่เป็นไรเลยแต่ผมยกมือเฮ้ยเหมือนมีคนมาแตะผมเหมือนหลวงพ่อมาเรียกอะไรอย่างเงี้ยครับ
รอพี่ เหลือเชื่อเออพี่พี่แจ็คแล้วพี่แจ็คเคยเล่าประสบการณ์นะที่พี่โทน มาซื้อล็อกเก็ตพี่แจ็ค
เก่งนักเหรอ เก่งนักเหรอ เก่งนักเหรอ
ใช่ใช่
อ่าไหนพี่แจ็คลองเล่าให้เพื่อนๆ
มีพี่คนหนึ่ง
เอฟ ซี ฟังหน่อย
เล่าให้ฟังว่าวันนั้นพี่โทนมาดูล็อกเก็ตรุ่นนี้ล็อกเก็ตเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยนี่ปีสองสี่เก้าหก
ล็อกเก็ตสิงคโปร์ปีสองสี่เก้าหก
หลายแสนนะสวยๆหลายแสนนะ
หลายแสนนะพี่ขอส่องเป็นบุญตาพี่แจ็คเล่า
ใช่ พี่โทนมาดูตอนนั้นผมเปิดตู้เก่าอยู่ข้างใน
ครับพี่
แล้วก็พี่โทนมาผ่านมาดูปุ๊บ มาดูล็อกเก็ตเนี่ย
ครับพี่
แล้วก็เขาก็กลับไปแล้วแกไปฝันฝันว่าหลวงพ่อให้มาซื้อองค์นี้แหละที่ร้านผมเนี่ย
อ่า รอ
แกก็เลยซื้อแล้วก็พี่โทนเขาก็นับถือหลวงพ่อเกษมมาอยู่แล้วตอนเด็กๆท่านเคยได้พี่โทนเคยได้
อืม
ได้รับ การป้อนขนมจากหลวงพ่อเกษมอ่ะ
โอ้ตอนเด็กๆในวัย
เนี่ย ใช่ใช่พี่โทนเล่าให้ฟังท่านพี่โทนก็เลยชอบศรัทธาหลวงพ่อเกษม
โอ้โห น้องเบนซ์ขนลุกเลยพี่นี่เรื่องจริง
ครับพี่โทนมีเก็บเยอะเหมือนกันนะเขาก็ซื้อเรื่อย
แต่ผมได้ข่าวว่าพี่โทนเนี่ยศรัทธาพ่อเกษมพอสมควรเลย
ๆใช่ใช่ใช่เวลาทำบุญอะไรฝากผมไว้ตลอด
นะครับ ใช่ศรัทธาพ่อเกษมพอสมควรเลยโอ้โหนี่ขอ
หลวงพ่อเกษมเก่งด้วยครับ
ขอส่องเป็นบุญตาหน่อยครับพี่
นะครับ
พี่แจ็คและอย่างนี้พี่แจ็คอยากให้พี่แจ็คฝากถึงเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่
อืม
น้องๆอยากเป็นเซียนพระอยากเป็นอะไร พี่แจ็คฝากเพื่อนๆเลยฮะ
อืม อ่าสำหรับคนที่อยากเข้าวงการพระนะอันอันดับแรกเลยนะผมอยากแนะนำเรื่องการวางตัวมารยาทอะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่ ครับพี่
แล้วมันใช้ได้กับทุกวงการนะ
รู้จักรุ่นพี่รุ่นน้อง
อ่าอ่ามารยาทเข้าหาผู้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าใช้ได้ทุกวงการ
ครับพี่ ครับพี่ ครับพี่
แล้วก็ส่วนเรื่อง พระเนี่ย
ครับพี่
พัฒนากันได้ค่อยๆศึกษาค่อยๆเริ่มจาก
ถูกต้อง
อ่าถูกๆก่อนก็ได้
ถูกต้อง
หลักร้อยหลักอะไรเล่นตามกำลังทรัพย์เรา
ครับพี่
แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่าพระถูกกับพระแพงผมว่าการดูไม่ไม่หนีกันเยอะ
ไม่หนีกันใช่เทคนิคนิดเดียว
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
นิดเดียวแต่พูดถึงปัจจุบันนี้นะพี่นะคนเล่นพระเนี่ยซื้อขายพระไม่จำเป็นต้องดูพระเก่งนะ
ใช่ใช่ใช่
ขอให้คุณมีการตลาดที่ดี
ใช่ใช่ไปคุยไปเล่นขายแล้วประกันซื้อกับร้านที่ไว้ใจได้ก็พอแล้วบางคนก็ไลฟ์สด
คุณขายเก่ง ใช่ถูกต้อง ใช่
เบนก็ไลฟ์สดนี่
ถูกเบนก็ไลฟ์สดพี่แต่เนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวต้องมีมาอุดหนุนพี่แจ็คไปหนึ่งชุดแน่นอน
สุดยอดเลยเนี่ย ได้ได้ได้ยินดีครับได้ยินดีครับ
เดี๋ยวเร็วๆนี้นะผมต้องมาซื้อเนี่ยพระทองคำพี่แจ็คแน่นอนคอยดูเพราะผมเห็นเนี่ยผมชอบมากเลยนะกองพันลำปางเนี่ย
ได้ ได้ครับ นี่สุดยอดแล้ว number one
เพราะว่าผมเล่นพระมาเนี่ยพี่แจ็คเชื่อไหมเบนเล่นเล่นหน้าลายมานะส่วนใหญ่เบนไม่เคยเลยซื้อขาย
อืม อืม
ไม่เคยซื้อขายพระหลวงพ่อเกษมเลย
อ๋อครับ
เพราะว่าคิดแต่แต่ก่อนคิดในใจนะพี่พระหลวงพ่อเกษมขายยาก
อ่า อ่า
ไม่มีราคา
แต่เดี๋ยวนี้กลับกันหมดแล้ว
โอ้แต่กลับกันหมดแล้วปัจจุบันนี้นะใน TikTok ผมเนี่ยมีแต่คนถามหาหลวงพ่อเกษม
อ๋อใช่
นี่คือเป็นเหตุผลที่ผมต้องมาอยากรู้จักพี่แจ็คศรีรองเมืองและพี่แจ็คก็เมตตาน้องเบน
ดังสุดแล้ว ครับพี่ ครับยินดีครับ
นะครับซึ่งเบนกับพี่แจ็คนี่คนละเบอร์เลยนะ
ได้ผมไม่เหมือน
คนละเบอร์เลยแต่พี่แจ็คเมตตานะเมตตาเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวน้องเบนซ์ขอไปเตรียมทุนทรัพย์ก่อนต้องมาจัดพี่
ผมได้หมด <laughs> ไม่ได้ยินดี ครับ ได้ได้ได้สำหรับเบนซ์ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวราคาพวกกัน
แล้วเดี๋ยวจะไปแบ่ง อ้าวขอบคุณมากพี่แล้วเบนซ์จะไปแบ่งพี่พี่ เอฟ ซี ในไลฟ์สด TikTok เร็วๆนี้เบนซ์จะไลฟ์สดใน
ได้ได้ครับได้ครับได้ครับ
TikTok เร็วๆนี้
ได้ครับ
นะครับไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่แจ็คศรีรองเมืองมาก
ครับยินดีครับยินดีครับ
นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าใครนะครับชื่นชอบผมและพี่แจ็คศรีรองเมืองนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะและติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับนิยมพระแท้ by เบนซ์ เทอดไทนะครับแล้วก็ TikTok นะครับนิยมพระแท้ by เบนซ์ เทอดไทนะครับแล้วก็ Facebook เบนซ์ เทอดไทนะครับและฝากติดตามพี่แจ็คได้ที่
อ่าร้านไตรลักษณ์ชั้นสามห้างพันทิพย์งามวงวานแล้วก็ เอส ซี พลาซ่าสายใต้ใหม่เปิดที่นั่นแล้วก็
ครับพี่
Facebook ก็แจ็คสีรองเมือง
ครับพี่
อ่า TikTok ก็แจ็คสีรองเมือง
โอเคยังไงฝากติดตามผมและพี่แจ็คไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณพี่แจ็คมากครับ
ครับยินดีครับเบนซ์สวัสดีครับสวัสดีครับ